โอ้ยตายแล้วนางเป็นหวัด นางเดี๋ยวออกไปไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนู้นมากินกันเนาะ ไม่ตอนเล็กมันจะกินอ่ะเนี่ยที่ฝั่งตรงกันข้ามนี่ อะไรโกอะไรแล้วนะ เอออร่อยวันนั้นไปซื้อมากินแล้วอร่อย โอเคผ่านเลย สี่สิบห้าบาทถุงหนึ่ง ก็กินได้ เนาะ ไม่วันนี้ทำชุดโปรนี่นางเอาตัวนี้ก็ได้ในวิ่งนี่ อืม คือถ้าเราเปิดไลน์แล้วเนี่ยเราไม่สามารถเน้นข้างนอกหน้าช่องเนี่ยให้ได้แล้วรู้ไหมเราก็ตั้งแค่หกชุด อืม หกชุดนี่พูดถึงก็ไม่เยอะหรอก อืมแต่น้องๆในในกลุ่มไลน์นี่เลยไม่ใช่กลุ่มไลน์ในในไลน์ส่วนตัวเนี่ย ดีอะได้เลขสองชุดนะ เออ ในไลน์ก็ได้ข้างนอกก็ได้แต่มันมาอยู่แล้ว มันมาทั้งสองตัวนั่นเนี่ยไม่ต้องเน้นก็ได้ หกชุดนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะ อืม ซื้อมากกว่านี้ไม่เดี๋ยวจะส่ง รัฐบาลอะทำไว้แล้วเดี๋ยวจะส่งบน และล่าง ให้น้องเขาไปหาซื้อไว้ก่อน แต่บนอะเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะมาเยอะนะของรัฐบาล เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยมันจะมีหนึ่งชุดหนึ่งชุดทุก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 เดือนน่ะ แต่ว่าเราจะเน้นถูกไหมแค่นั้นแต่ก็มีแค่หกชุดเนาะรัฐบาล ใช่คือมาหนึ่งชุดอะ เพราะว่าเอาไปเทียบอะไรหมดแล้วโอกาสที่ว่าจะมาเยอะไม่มีเวลานี่ลงคลิปไอ้หวยไทยเลยรู้ไหม ไม่ว่างเลยงานวิ่งนางเลยเหนื่อยเหลือเกิน วันนี้พักหน่อย ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยสองอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมาวางแนวทางรัฐบาลไทยเนาะเอ้ยไม่ใช่ จะมาวางรัฐบาลฮานอยค่ะ ก็จะไปดูตัวเลขกันก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีค่ะ อ่าน้องๆคะ ป้าวันก็ขอแจ้งเนาะเพราะว่าโปรเราก็หมดไปเมื่อวานแล้ววันนี้ป้าวันก็อ่ามาทำปกติตามปกติก็คือจะมาใช้อ่าสูตรของ อ่ สูตรอะไรอะ สูตรโปร สูตรโปรที่น้องๆมีอยู่นะคะ ซึ่งป้าวันก็จะมาสอนน้องๆด้วย แล้วก็ทำด้วยเนาะ อืม ว่าเดี๋ยวน้องๆก็ดูเนาะป้าวันจับตัวเด่นตัวไหนไปก็ให้น้องๆ ถ้าชนตัวไหนกับน้องๆก็ให้เอาตัวนั้นนะคะ ซึ่งต่อไปเนี้ยป้าวันก็จะมาลงชุดโปรนี้ ประจำนะคะ นอกจากว่าถ้าเลขเขา เดินไม่ค่อยสวยแล้ว เดี๋ยวป้าวันค่อยเปลี่ยนชุดใหม่ให้นะคะ ก็ไม่ใช่ไม่เปลี่ยนน่ะ ก็จะเอาชุดอื่นมาทำประกบกันจับให้นะคะ ซึ่งป้าวันก็ต้องขอแจ้งก่อนนะเนาะว่า ป้าวันเนี่ย เปิดไลน์ส่วนตัวแล้วป้าวันก็ไม่สามารถที่ว่าจะมาเน้นหน้าช่องให้น้องๆได้เหมือนอย่างทุกครั้งอีกแล้วนะคะ ก็ตัวเลขก็แค่ หกชุดก็ไม่เยอะ ตัวเด่นก็แค่สองตัวนะคะ อย่างน้องๆที่มีสูตรป้าวันอยู่ก็ดูว่าตัวไหนที่ว่าชนกับป้าวันก็ให้เอาตัวนั้นนะคะ เอาค่ะ อ่าก็มีน้องๆเนาะเยอะมาก ขอป้าวันเข้ามาป้าวันขอเข้าขอเข้าไลน์ส่วนตัวป้าวันหน่อยป้าวันช่วยเปิดให้อีกสักสี่สิบคนได้ไหมอยากเข้าอยากเข้า ไอ้ป้าวันก็สงสารเนาะ ซึ่ง ถ้าป้าวันเปิดรับอีก เกิดถ้าวันหนึ่งวันไหนเนี่ยที่แอดมินเขา ลาออก ทีนี้ป้าวันทำยังไงอะ เพราะว่าให้ป้าวันส่งเยอะๆเหมือนอย่างกับ ที่แอดมินเขาทำกันน่ะคือป้าวันทำไม่เป็นนะคะคือป้าวันต้องส่งทีละคนน่ะ โอ้ถ้าป้าวันเปิดรับอีก อืม ถ้าป้าวันส่งเองป้าวันไม่ต้องส่งกันจนถึงพรุ่งนี้เหรอลูก อืม ซึ่งป้าวันก็ได้คุยกับแอดมินน่ะเนาะแอดมินเขาก็บอกรับแต่ป้าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูทำให้ ป้าวันก็สงสารนี่กับน้องๆนั้นที่ว่า คือทักมาแล้วบางคนเนี่ยทักมาก่อนแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยคือป้าวันน่ะรับไลน์อยู่คนเดียวไม่ใช่แอดมินรับนะคะเมื่อวาน อืม อย่างวันนี้อ่ะแอดมินเข้ามาทำงานแล้วก็ไม่เป็นไรเหมือนเมื่อคืนเนี่ยที่ป้าวันปล่อยลงไปเนาะป้าวันรับไลน์คนเดียวอ่ะซึ่งเยอะมากเข้ามาพอเต็มสี่สิบเต็มสามสิบคนป้าวันก็ บล็อกคลิปออกทันทีค่ะคือลบคลิปทันที คือไม่รับแล้วอะค่ะนะคะก็มีน้องๆเยอะมากทักเข้ามาขอขอขอป้าวันก็สงสารอะไม่รู้จะทำไงอะ เอาอย่างนี้ไหมน้องๆถ้าป้าวันเปิดให้ป้าวันรับ สี่สิบคนตามที่ว่าป้าวันได้คุยกับแอดมินไว้เนาะ ถ้าเกิดวันหนึ่งวันไหนเนี่ยที่ว่าแอดมินเขา ไม่ได้มาทำแล้วเขาลาออกหรือว่าป้าวันหาแอดมินใหม่ไม่ได้ ป้าวันขอปิดกลุ่มปิดไม่ใช่ปิดกลุ่มปิดไลน์ส่วนตัวชั่วคราว โอเคไหม เพราะว่าถ้าให้ป้าวันส่งเนี่ยป้าวันคงส่งไม่ไหวอะลูกเอ้ยโอ้โห อืมอันนั้นก็สามสิบคนถ้ารับอีกสี่สิบคนก็เป็นเจ็ดสิบคนถ้าป้าวันส่งทีละคนเนี่ยไม่รู้พรุ่งนี้เช้าน้องๆได้ซื้อกันไหมโอ <laughs> ให้ปนางส่ง <laughs> โอเคไหม ถ้าน้องๆโอเคป้าวันก็จะเปิดให้แต่ป้าวันบอกก่อนนะป้าวันขอย้ำนะคะรับแค่สี่สิบคนแล้วน้องๆไม่ต้องขอมาอีกแล้วเนาะ อืมเพียงแต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันจะทำกันคนละชุดอะค่ะ นะคะมันคนละชุดซึ่งก็จะเป็นชุดที่ว่า อ๋อ ถ้าอย่างชุดในไลน์เนี่ยป้าวันก็ขอย้ำกับน้องๆเนาะชุดในไลน์นะคะคือให้เน้นอ่านอยพิเศษแล้วก็อ่า นอยวีค่ะ น้องๆก็ดูนะคะถ้าสมมติว่านอยพิเศษไม่มาเนี่ยก็ให้เข้ามาที่นอยปกตินิดหน่อยนะคะแล้วค่อยมานอยวีแต่ถ้าว่าเข้ามานอยพิเศษแล้วเนี่ยนอยปกติเนี่ยไม่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้าก็ได้เพราะว่าเลขชุดที่ป้าวันปล่อยในไลน์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมาค่ะนอยปกตินะคะส่วนมากเนี่ยเขาจะมาถ้าเข้ามานอยพิเศษถ้าเข้ามาสองตัวแล้วก็อ่ามาทั้งคู่ตัวเด่นป้าวันมาทั้งคู่หรือว่ามาสองตัวแล้วอ่านอยปกตินี่เขาจะไม่มาละแต่ถ้าเขาเขาไม่มาอ่า เขามาสองตัวเขาไม่มานอยพิเศษอ่าสองตัวเขาก็จะมาลงนอยวีแล้วก็ตัวเด่นนะคะ เพราะนอยปกตินี่เลขชุดนี้ของป้าวันจะไม่ค่อยลงค่ะก็จะเป็นชุดที่เจ็ดเนาะที่ป้าวันเอามาทำให้ นะคะลงในไลน์นี่คือชุดที่เจ็ดฮานอยชุดที่เจ็ดของป้าวันค่ะคือเขาเนี่ยสามารถไปได้ทุกหวยทุกหุ้นเพราะว่า เลขชุดเนี้ยส่วนมากนะคะชุดในไลน์ชุดที่เจ็ดนี่นะคะคือเขาจะไปอ่านอยอ่าไม่ใช่นอยอะไรอะลาวสามัคคี ลาวสามัคคีไม่ เข้าไปสองลาวเนี่ย <coughs> ลาวสามัคคีกับลาว วี ไอ พี ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ดูเนาะถ้าว่าอ่าตัวเด่นเขา เลขชุดเขาไม่มายังไงก็ให้เอาเข้าซื้อลาวพัฒนาเลยนะคะ แบบไหนนี่มาแน่นอนค่ะเข้าลาวพัฒนาแน่นอนนะคะ ชุดที่เจ็ดของป้าวันนะคะที่ป้าวันได้ทำลงลายอะค่ะ นะคะ อืมสัญญานะป้าวันรับอีกแค่สี่สิบคนเท่านั้น เพราะว่าคุยกับแอดมินเขาแล้วแต่ถ้าวันไหนที่ว่าแอดมินลาออกแล้วป้าวันหาแอดมินไม่ได้แล้วเนี่ยคือป้าวันก็ขอปิดชั่วคราวจนกว่าป้าวันจะหาแอดมินใหม่ได้ นะคะ โอเคไหมคะโอเคนะถ้าโอเคป้าวันก็จะเปิดให้แต่ขอแค่สี่สิบคนพอแล้วไม่เอาแล้วนะคะเพราะว่าก็มีน้องๆหลายๆคนเนาะก็ทักเข้ามาทำไมป้าวันไม่เก็บสักสามร้อยป้าวันก็จะได้ค่าเน็ตด้วยแล้วก็ได้ค่าอ่า แรงแอดมินด้วยป้าวันรับสามสิบคนเนี่ยค่าแรงแอดมินก็ยังไม่ได้เลย ก็ป้าวันก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนเนาะที่ว่าได้คอมเมนต์มาบอกป้าวัน ป้าวันรับสามสิบคนน่ะค่าแรงแอดมินยังไม่พอเลย ซึ่งป้าวันก็ไม่ได้ทันคิดหรอกเนาะเพราะว่างานป้าวันเยอะลูกงานเยอะจริงๆสมองป้าวันไม่ได้คิดตรงนี้ คิดแต่เรื่องงานนะคะยิ่งเมื่อวานนี้รีบแต่วันนี้ป้าวันสบายเพราะว่าลูกเขาเสร็จงานจากต่างจังหวัดแล้วกลับมาเขาก็มาดูร้านให้เนาะ ก็ไปส่งของส่งอะไรลูกๆก็ไปเก็บเงินกันเองป้าวันก็ไม่ต้องไปอยู่บ้านกับป้านางกับหลานสบายวันนี้สบายค่ะนะคะ โอเคนะ ถ้าถ้าป้าวันเปิดอีก ป้าวันรับแค่นั้นแหละถ้ามันเต็มแล้วเนี่ยถ้าน้องๆทักมาก็คือป้าวันไม่รับแล้วนะคะถ้ามันเต็มแล้วนะคะโอเคไหมถ้าน้องๆคนไหนที่ทักมาเนี่ยให้น้องๆบอกนะคะว่าหนูทักมาก่อนนะคะก็จะให้แอดมินเขา อ่าใครที่ทักเข้ามาก่อนเนี่ยก็คือจะให้แอดมินเอาคนนั้นนะคะนะคะ เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเช็คเวลาด้วยว่าใครทักมาก่อนหรือมาหลังก็จะให้เรียงลำดับไปอ่ะเนาะ อืม เอาค่ะ ก่อนจะไปดูตัวเลขป้าวันก็อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ขายของป้าวันน่ะนะคะ ไอ ดี ไลน์ สูตร ไอ ดี ไลน์ ขายของสูตรไหนที่น้องไม่เข้าใจเป็นสูตรป้าวันนะคะก็ให้น้องๆทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ อ่าอย่างเช่นสูตรที่ว่าป้าวันลงให้ฟรีเนี่ยน้องๆไม่ต้องทักมาถามนะคะเพราะว่าป้าวันเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปตอบน้องอ่ะเพราะว่าสูตรที่ป้าวันลงให้ฟรีเนี่ยคือป้าวันเนี่ยอธิบายจนละเอียดยิบแล้ว คือน้องๆเนี่ยต้องเข้าไป เอ่อ ดูหลายๆรอบศึกษาเองนะคะซึ่งจะให้ป้าวันมาตอบป้าวันไม่มีเวลาจริงๆลูกอันนี้ป้าวันก็ต้องขอโทษจริงๆเหมือนอย่างคอมเมนต์น้องๆทุกๆคนเนี่ยซึ่งป้าวันเนี่ยไม่มีเวลาเข้าไปตอบเลยป้าวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วย งานป้าวันเยอะลูกเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวป้าวันจะไปอ่ากดหัวใจให้ถึงป้าวันไม่ได้ตอบแต่ป้าวันก็ไปกดกดลบยูลบยูให้นะคะป้าวันก็รักน้องๆทุกๆคนน่ะเนาะ อืม เอาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่กลุ่มนะคะ จะเป็นลายส่วนตัวค่ะ เอาค่ะ น้องๆคนไหนจะเข้าก็ทักมาค่ะ E E E G G G สองห้าศูนย์เจ็ด ค่ะ ทักมานะคะ ป้าวันบอกก่อนป้าวันรับแค่สี่สิบคนนะคะ คือเต็มแล้วก็ป้าวันก็จะทำการลบคลิปทันทีค่ะนะคะ ป้าวันจะทำการลบคลิปนะคะ เอาค่ะน้องๆค่ะ แคปนะคะ แคปค่ะ แคปค่ะ แคปนะคะ เอาค่ะ E E E G G G สองห้าศูนย์เจ็ด ค่ะ เห็นไหม ไม่ใช่ป้าวันบอกตั้งนานแล้วไม่เห็นเนาะ อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายส่วนตัวป้าวันนะ น้องๆที่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขายสั่งจองซื้อของป้าวัน หรือว่าเกี่ยวกับที่จะเข้ามาถามสูตรที่ว่าเป็นสูตรของป้าวันตั้งขึ้นมาเองที่น้องๆได้สั่งจองไปแล้ว ก็ไม่ต้องทักเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทักเข้ามาคุยเรื่องไร้สาระเนี่ยป้าวันไม่มีเวลามาตอบน้องหรอกค่ะนะคะป้าวันขอความกรุณานะคะ ซึ่งถ้าเข้ามาในลักษณะเนี่ยป้าวันจะบล็อกออกทันทีนะคะ นะคะ อันนี้ก็น้องๆคนไหนสนใจ ธูปพี่ไข่แล้วก็องค์พี่ไข่ สองเก้าเก้าเหมือนกัน อ่าแล้วก็ข้าวเกรียบป้าวันเนี่ยเหลืออีกกี่กล่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเหลืออยู่สิบกล่องค่ะ ซึ่งป้าวันก็จะเคลียร์ของตรงนี้อะเนาะเพราะว่าป้าวันเนี่ยจะหยุดขาย จะหยุดขายของชั่วคราว เพราะว่าเดือนหน้าเดือนพฤษภาป้าวันจะอ่าขึ้นไปอ่าไปเยี่ยมแม่ที่บ้านพี่สาวที่เพชรบูรณ์น่ะนะคะ ก็ตอนนี้ก็เหลือข้าวเกรียบอยู่สิบกล่อง เหลือองค์พี่ไข่อยู่ทั้งหมดหก หก ห้าสี่หรือห้าแล้วไม่รู้แอดมินเขาบอกป้าวันน่ะเนาะ ก็เหลืออยู่แค่นั้นนะคะ เนาะยังไงน้องๆก็สนใจก็ทักเข้ามานะคะ ให้มันหมดหมดเพราะว่าป้าวันเคลียร์ก่อนเดี๋ยวป้าวันกลับมาแล้วค่อยว่ากันใหม่ ไม่รู้ว่าป้าวันกลับไปไอ้ไม่ใช่กลับไปเยี่ยมแม่ที่โน่นน่ะก็ไม่รู้ว่าจะอยู่นานแค่ไหนเนาะ ซึ่งก็ต้องดูก่อน นะคะ ซึ่งตอนนี้ป้าวันก็เคลียร์งานอยู่อะค่ะนะคะ ยังไงก็น้องๆคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาเนาะก็เหลืออีกแค่สิบกล่องเอง สิบคนก็หมดละ จุกจิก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 คนละกล่องละกล่องละกล่อง ป้าวันก็จะได้เคลียร์งานหน่อย อ่าอย่างน้องๆที่ว่าอยู่ในไลน์ส่วนตัวป้าวันน่ะนะคะ ถ้าแอดมินคนไหนที่ถ้าแอดมินอ่าเขารันตัวเลขไปให้น้องๆแล้วเนี่ย ถ้าน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ตัวเลขทีก็ให้ทักไลน์ป้าวันมาได้นะคะ ให้ทักไลน์นี้มาได้เลยนะคะ ให้ทักไลน์นี้เข้ามานะคะ หรือไม่อย่างนั้นก็ทักไลน์ไลน์ที่น้องๆเข้าไปอ่าสมัครนั่นนะคะ หรือไม่งั้นก็ทักไลน์ที่น้องๆสมัครนะคะ ทักได้สองไลน์นะคะ นะคะเพราะว่า เลขในไลน์เนี่ยคือป้าวันทำเสร็จตั้งแต่นู่นนะแอดมินส่งให้ตั้งแต่เที่ยงแล้วมั้ง เพราะว่าเผื่อน้องๆจะได้เอาออกไปบ้านอื่นมั่งอะเนาะป้าวันก็ขอแจ้งก่อนตัวเลขป้าวันทุกตัวเนี่ยสามารถเอาเข้าไปได้ทุกบ้านนะคะเอาเข้าไปได้ทุกบ้านค่ะคือตัวเลขเขาจะมาหมดค่ะแม้กระทั่งอะไรยี่กีก็ยังไปได้ค่ะนะคะ เพราะว่าตัวเลขป้าวันเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่ว่าครอบคลุมหมดอะค่ะ วันนี้ป้าวันก็ทำกับสูตรโปร ฮานอยสูตรโปรนะคะน้องๆที่มีสูตรป้าวันอยู่ ก็ดูนะคะตัวไหนที่ชนกับป้าวันก็ให้เอาตัวนั้นนะคะ ชนตัวไหนให้เอาตัวนั้นค่ะ อืมทำ สูตร โปร อ่า นี่นะตัวเล็กคิดเดียว เด่น สี่ เจ็ด อย่างน้องๆที่ว่า <coughs> อยู่ในไลน์นะคะก็สามารถเอาอันนี้เข้าซื้อได้นะคะ เพราะว่ามาเหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าตัวเลขคนละชุด เพราะว่าป้าวันมาทำกับชุดโปรให้เนาะ อืม อืม สุดกระดาษเลย เอาค่ะน้องๆค่ะ <coughs> แคปค่ะ อืม <coughs> นั่ง คอแห้งจังเลยนี่ ขอน้ำหน่อย ไอ้นั่นชาเย็นหมดแล้วเหรอ ฮะ หึ ไม่ อาค่ะน้องๆค่ะแคปค่ะแคปค่ะ ชื่นชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะ อ่า ป้าวันก็ต้องขอแจ้งก่อนนะคะลาวนี่ป้าวันก็จะส่งเฉพาะในไลน์นะคะลาวนี่ป้าวันจะส่งเฉพาะในไลน์ค่ะ ก็ลาวนี่ก็คง สักงวดสองงวดป้าวันก็จะออกมาให้หน้าช่องสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีไลน์แล้วเนาะป้าวันก็ ไม่ได้เอาออกมาข้างนอกแล้วเพราะว่าถ้าป้าวันเอาออกมาข้างนอกเนี่ย ก็เดี๋ยวน้องๆที่ว่าอยู่ในไลน์เนี่ยเขาก็ จะ ไม่สบายใจกันอีกนะคะเพราะว่าป้าวันก็ไม่สามารถเอาออกมาได้แล้วเนาะเพราะว่าลาวเนี่ยป้าวันทำได้แค่สูตรเดียวค่ะเพราะไม่มีหลายๆสูตรเหมือนอย่างกับอา สูตรฮานอยนะคะเพราะว่าสูตรฮานอยของป้าวันเนี่ยมีถึงสิบสองชุดค่ะแต่ลาวเนี่ยป้าวันมีอยู่ชุดเดียวค่ะนะคะที่ว่าทำ อ่าเข้าทุกงวดทุกงวดทั้งเลขเด่นทั้งเลขอะไรนะคะ ก็อันนี้ต้องแจ้งให้น้องๆทราบนะคะ เพราะว่าลาวป้าวันไม่สามารถเอาออกมาข้างนอกได้แล้วค่ะ นะคะ อาคาน้องๆแคปค่ะป้าวันจะไปละเดี๋ยวป้าวันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวละ เนาะน้องๆสัญญากับป้าวันแล้วนะป้าวันรับอีกแค่สี่สิบคนนะคะแต่ถ้าวันไหนที่ว่าแอดมินเขาลาออกหรือป้าวันหาแอดมินไม่ได้แล้วเนี่ยคือป้าวันก็จะ ปิดกลุ่มไม่ใช่กลุ่มปิดไลน์ชั่วปิดไลน์ส่วนตัวชั่วคราวนะคะที่น้องๆอยู่ นะคะจนกว่าป้าวันจะหาแอดมินใหม่ได้นะคะเพราะว่าแอดมินป้าวันคนนี้ซึ่งก็เป็นอ่า หลานของเพื่อนป้าวันน่ะเนาะซึ่งน้องเขาก็เรียนราชภัฏอยู่แต่ว่าน้องเขาเรียนแบบว่าเฉพาะเสาร์อาทิตย์อะค่ะ ก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปหนึ่งครั้งไปสองวันไปเรียนอาทิตย์ละสองวันซึ่งน้องเขาก็หาเรียนเสียค่าเทอมด้วยอ่าค่ารถด้วยค่ากินค่าใช้จ่ายของเขาค่ากิจกรรมเขาเนาะเด็กๆยังไงก็ส่งเสริมน้องๆน้องเขาหน่อยอ่ะเผื่อเขาจบมาวันข้างหน้าเนาะ เขาก็จะได้ไปเป็นแม่พิมพ์ของชาติซึ่งน้องเขาก็เรียนครูอะค่ะครูนี่รู้สึกว่าห้าปีไหม เนาะครูนี่เรียนห้าปีนี่รู้สึกเพราะว่าหลานประวันนั้นเรียนอยู่ ห้าปีก็สี่สามเลยใช่ไหมเมื่อก่อนนี่มันสี่ปีใช่ไหมห้าปีหรือหกปีแล้วหาครูแต่หมอล่ะเนาะเขาเรียนหกปีนะหมอ เออห้าปีไหมห้าปีมั้ง ถ้าป้าวันจำไม่ผิดนะนะ คือถ้าเรียนจบห้าปีก็คือติด ซี สาม เลยเนาะพอออกมา ก็สนับสนุนน้องเขาหน่อยเนาะก็ช่วยหน่อย เพราะว่า เด็กรุ่นหลังเนี่ยเดี๋ยวถ้าว่าเขาจบมาเขามีงานทำเขาก็จะสืบสานต่อต่อไปเหมือนอย่างป้าวันเนี่ย ป้าวันเนี่ยถ้าพูดภาษาบ้านๆก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่งอะเนาะไม่รู้วันไหนจะไป ก็อันนี้ยังมีแรงอยู่ก็ มาสนับสนุนให้น้องเขาเรียนจบเขาก็จะได้ไปทำหน้าที่ของเขาไปเป็นแม่พิมพ์ของชาติก็ได้เอาความรู้น่ะไปสอนน้องๆก็สืบทอดกันไปเรื่อยๆอ่ะเนาะอืมยังไงก็ส่งเสริมน้องเขาหน่อยซึ่งน้องเขาก็หาเงินเรียนเองอะไรเองพ่อแม่เขาก็แยกย้ายกันอยู่คนละทิศละทางก็ไม่ได้ส่งเสียอะไร ก็มีแต่เพื่อนป้าวันน่ะที่ว่าส่งเสียอยู่ซึ่งก็ขายของอยู่ในตลาดเนาะ คนก็เงียบขายของก็ไม่ดีก็ไม่มีเงินน่ะที่ว่าจะส่งให้หลาน คือเด็กเนี่ยเข้ามาครึ่งทางแล้วอะ ถ้าเราปล่อยมือเขาตอนนี้เนี่ย นะเหมือนอย่างกับเราอะเวลาเราตั้งใจอะไรแล้วเนี่ยถ้ามันมาได้ครึ่งทางแล้วเนี่ยมันใกล้แล้วอะคือมันใกล้จะจบแล้วอะ คือมาผิดหวังเนี่ย ก็กลัวเด็กเนี่ยจะเตลิดหรือว่าเด็กจะเสียคนอ่ะอืม ป้าวันก็นั่งคุยกันอยู่อะเนาะ กับเพื่อนๆอะไรก็ปรึกษากัน เพื่อนๆก็ลงความเห็นว่าเออก็ให้มันมาช่วยงานนี่ซะแลก็น้องเขาทำวันละสามร้อยถ้าว่ารับเพิ่มอีกเนี่ยป้าวันก็จะให้เขาวันละสี่ร้อยซึ่งสี่ร้อยเนี่ยป้าวันก็คือช่วยอ่ะ หนึ่งเนี่ยเขาได้มีค่ารถได้มีค่ากินได้มีเงินเสียค่ากิจกรรมมั่งค่ารายงานมั่งอะไรมั่งโอ้รายงานเรียนมหาลัยแพงนะ สมัยก่อนนั้นหน่วยกิต สมัยก่อนป้าวันส่งลูกเรียนใช่ไหม หน่วยกิตหนึ่งแค่สี่สิบห้าบาทอืมเดี๋ยวนี้หน่วยกิตหนึ่งเจ็ดสิบห้าไหมใช่ไหม ถ้าป้าวันจำไม่ผิดนะ เจ็ดสิบห้า ห้าสิบห้าใช่ไหมหน่วยกิตเบอร์แล้วหน่วยกิตหนึ่งอ่ะหน่วยหนึ่งอ่ะไม่ใช่มีแค่ไอ้นี่อย่างเดียวทีอ่ะ อืม แพงเนาะเดี๋ยวนี้อะไรก็แพงสงสารนี่ก็มานั่งคุยกันเนาะถ้าว่าเดือนละสามร้อยเนี่ยวันละสามร้อยน้องเขาไม่พอแน่นั่งรถจากสงขลาจากหาดใหญ่ไปสงขลาเนี่ยก็กลับมาก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ อืม แล้วกินอีกอ่ะ ค่าหน่วยกิตอีก ก็มานั่งคุยกันอยู่ป้าวันไม่ใช่ไม่คุยกันนะคือไหนๆป้าวันเนี่ยช่วยแล้วก็ช่วยให้น้องเขาเนี่ยส่งเขาให้ถึงฝั่ง เนาะ ถ้าว่าช่วยแล้วช่วยไม่ถึงฝั่งก็ไม่ต้องช่วยนั่งดูเฉยๆแต่ทีนี้ป้าวันเนี่ยได้ลงมือช่วยแล้วป้าวันก็ต้องช่วยให้ถึงที่สุดตัวป้าวันเนี่ยป้าวันไม่เดือดร้อนหรอกค่ะนะคะซึ่งก็อย่างเมื่อวานขนาดป้าวันเนี่ยไม่มีเวลาป้าวันวิ่งได้ไปทันจิ้มแปดตัวเดียวอืมจิ้มไปร้อยหนึ่งมั้งเมื่อวานร้อยหรือสองร้อยมันสองร้อยสองร้อยอืมก็นะไปจิ้มน้อยพิเศษ ป้าวันก็ได้มาละหมื่นแปดละซึ่งป้าวันเนี่ยไม่เดือดร้อนอะเรื่องเงินแต่ทีนี้น้องเขาอะ อืมเนี่ยมันมันลำบาก เนาะยังไงก็ ช่วยน้องเขาให้ถึงฝั่งก็จะได้เป็นไปเป็นแม่พิมพ์ของชาติต่อไปวันข้างหน้านะคะเอาค่ะน้องๆค่ะแคปนะคะ ก็อย่าว่าป้าวันเนาะเพราะว่าเอ่อมันมีกลุ่มไลน์แล้วซึ่งป้าวันก็ไม่สามารถเน้นหน้าช่องให้ได้แล้วเนาะซึ่งป้าวันเองเนี่ยก็เคยคุยกับน้องๆแล้วว่าวันไหนเนี่ยถ้าว่าป้าวันมี ไลน์ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถออกมาเน้นให้ได้แล้วเพราะว่าจะเน้นให้เฉพาะในไลน์เท่านั้นค่ะนะคะ ก็ไม่เยอะอ่ะน้องๆไม่ชอบอันนี้น้องๆก็ตัดออกเนี่ย ซึ่งอันนี้ป้าวันก็กันไว้เฉยๆ ไม่ชอบก็ตัดออกก็เอาแค่เนี้ย หกชุดก็ไม่เยอะหรอกอืมอาจารย์บางคนเขาให้เป็นสิบสิบชุดเนาะ สิบสองชุดอย่างนี้ เออเนาะ เอาค่ะป้าวันจะไปแล้ว ยังไงก็ป้าวันขอย้ำมาเนาะ ครบสี่สิบคนคือป้าวันจะปิดรับทันทีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องขอป้าวันมาอีกแล้วนะคะน้องขาเพราะว่า สงสารแอดมินเขาด้วยแล้วก็อืมหลายๆอย่างอะเนาะเกิดน้องๆเกิดน้องเขาออกไปแล้วเนี่ย ป้าวันก็ยุ่งยากป้าวันอีกแล้วเนาะ <laughs> หลายเรื่องเพราะป้าวันต้องคิดล่วงหน้าไว้อะถ้าแอดมินเขาอยู่กับเราตลอดไม่เป็นไรแต่ถ้าว่าวันหนึ่งวันไหนแอดมินออกไปให้ป้าวันส่งให้เนี่ย ทำวันนี้ใช่ไหมส่งให้แม่นวบมะลืนน่ะน้องๆได้ซื้อกันเพราะป้าวันส่งไม่เป็นค่ะ เป็นอยู่อย่างเดียวคือไลฟ์สดอืมแล้วก็อัพคลิปลงแค่นั้นน่ะเอาค่ะก็ เมื่อเช้านี้เนาะ ป้าวันก็ได้ไปทำบุญตักบาตรซื้อไปสั่งข้าวเหนียวหมูปิ้งมายี่สิบชุด แล้วก็ข้าวยำ ก็ตักบาตรอะไรเสร็จแล้วถ้าภาษาบาลีเขาก็เรียกว่าทำบุญเสร็จแล้วก็ทำทานนะคะ อ่าภาษาบาลีเนาะเขาเรียกเนาะทำบุญเสร็จแล้วก็ต้องไปทำทานทำทานก็หมายถึงเอาไปแจกให้คนที่ว่าเขาไอ้นี้เนาะเขาได้กินกันเช้าๆนะคะป้าวันก็พาไปแจกเวียนแจกจนหมดค่ะนะคะก็ยังไงก็ขอให้น้องๆทุกๆคนที่ว่าติดตามป้าวันอยู่หรือว่าแค่แวะเข้ามาช่องมาเที่ยวมาเยี่ยมมาชม ก็ขอให้รับบุญกุศลนี้ด้วยเนาะป้าวันทุกครั้งที่ป้าวันทำบุญเนี่ยป้าวันก็จะตั้งจิตอธิษฐานส่งบุญกุศลเนี่ยให้ทุกทุกคนตั้งแต่สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินลงมาจนถึงมนุษย์โลกคือป้าวันเนี่ยส่งผลบุญกุศลที่ป้าวันได้ทำเนี่ยให้หมดทุกๆคนส่งมาถึงมนุษย์โลกทุกๆคนแล้วเนี่ยก็ส่งไปถึงสัพพเวสีเจ้ากรรมนายเวรทุกๆท่านส่งหมด นะคะยังไงก็ให้น้องๆรับบุญกุศลนี้ด้วยเนาะเอาตัวเลขตัวไหนป้าวันไปซื้อไปนี้ก็ให้ดลจิตดลใจให้จับเอานะคะก็ขอให้น้องๆเฮงๆปังๆก็ไม่รู้อาจจะมาสองชุดสามชุดก็ได้นะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นชุดโปรเนาะ เหมือนอย่างน้องๆที่อยู่ในไลน์ก็เหมือนกันถ้าชอบก็สามารถเอาเข้าซื้อได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเลขสองชุดเนาะ เออสองสูตรสองสูตร ก็มันก็เข้าเหมือนกันค่ะ อาจจะมาสองชุดหรือว่าหนึ่งชุดก็ได้นะคะยังไงก็น้องๆก็พิจารณาดูนะคะเพราะว่าน้องๆลงทุนเองเนาะเอาค่ะป้าวันจะไปละก็ขอให้น้องๆโชคดีให้มีตังค์ใช้ให้มีเงินใช้กันเนาะค่ะสวัสดีค่ะ